ไม่ได้ขายแต่ป้ายยา
ถ้ามีติดเต็นท์ไว้
รับรองนอนสบาย
คุณอย่าไปทำให้มันเดือดร้อนใครก็พอแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับพบกับอาร์มนะครับจาก Channel เต็นท์เขย่านะฮะวันนี้ครับตัวอาร์มเองฮะก็จะมีอีกหนึ่ง item ครับมานำเสนอทุกคนเลย item ตัวนี้ถ้ามีติดเต็นท์ไว้รับรองนอนสบายนอนหลับพักผ่อนเหมือนอยู่บ้านเลยหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีแล้วด้วยก็ขอแนะนำเป็นที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะที่นอนอันนี้นะครับใหญ่มากเป็นที่นอนที่ผมซื้อมาเป็นขนาดห้าฟุตนะครับนอนสองคนกับภรรยาได้สบายๆเลยนะครับเป็นที่นอนลมซึ่งเป็นระบบปั๊มลมแบบอัตโนมัติเมื่อก่อนจะต้องมาปั๊มเองปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้ที่ปั๊มโอ้โหเหนื่อยมากใช้เท้าเหยียบก็แล้วใช้มือปั๊มก็แล้วนะครับก็เหนื่อยเหมือนกันก็โอเคครับนะก็ที่นอนนี้มานำเสนอกันเป็นอีก item หนึ่งนะฮะที่ทำให้ทุกคนนอนสบายนั่นเองนะฮะ item ตัวนี้ครับที่นอนตัวนี้ครับเป็นยี่ห้อ Bestway รุ่น Awayz Aire คือมันจะเติมลมไปในตัวไปเรื่อยๆฮะถ้าคุณเสียบปลั๊กเอาไว้นะครับถ้าลมมันพร่องระหว่างตอนนอนนะฮะลมมันก็จะเติมอัตโนมัติผมชอบมันตรงที่ว่ามันเติมลมอัตโนมัติเพราะว่าเริ่มแรกครับตอนกางเต็นท์เนี่ยผมเคยใช้ที่นอนลมอันหนึ่งนะฮะเป็นของเพชัวก็นอนสบายครับในระดับหนึ่งไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะฮะหนาประมาณเท่านี้แต่ว่าปัญหาที่เราเจอฮะก็คือเวลาเจออะไรกดทับครับลมมันก็อาจจะมีออกบ้างแอบออกบ้างไม่รู้ไปออกซอกไหนแต่มันมีออกแน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้เลยตอบโจทย์ผมมากนอนกลางคืนผมก็เสียบปลั๊กคาไว้เลยแล้วก็มันจะปั๊มลมเองอัตโนมัติให้กับเราเลยพิเศษกว่านั้นครับที่นอนตัวนี้ครับสามารถปรับระดับความนุ่มได้ทั้งหมดสามระดับด้วยกันอยากนุ่มๆอยากระดับกลางหรือว่าอยากนอนแข็งขึ้นมาหน่อยเราสามารถปรับระดับได้ ผมเนี่ยไม่ได้มาขายแต่ว่ามาบอกต่อแล้วกันเพราะว่าผมใช้งานไปแล้วล่าสุดที่ไปสวนผึ้งมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายจริงถ้ามีไว้ก็ไม่ผิดหวังมันถือว่าเป็นเป็นการพักผ่อนโคตรมีความสุขเลยแต่ไม่ใช่ว่าถ้าไม่มีอันนี้จะไม่มีความสุขนะฮะความสุขแต่ละคนไม่เท่ากันเหมือนกับผมรีวิวแอร์ไปครั้งที่แล้วไฮเซนฮะก็มีคนบอกว่าเฮ้ยกางเต็นท์ตามกระแสหรือเปล่ามีอุปกรณ์อย่างนี้ไปใกล้ชิดธรรมชาติมีของพวกนี้ทำไมนั่นมันไม่เกี่ยวหรอกครับอยากจะไปพักผ่อนคุณทำอะไรคุณมีความสุขแต่ที่แน่ๆฮะคุณอย่าไปทำให้มันเดือดร้อนใครก็พอแล้วเนี่ยผมก็เหมือนกันผมซื้อที่นอนผมก็ไม่เดือดร้อนฮะเดือดร้อนผมเองนะครับที่แอบเมียซื้อโอเคถ้ามีโอกาสก็อยากให้เพื่อนได้ลองได้ลองดูแล้วกันนะได้ไปลองที่ร้านก่อนมันมีขายอยู่ทั่วไปฮะแต่ว่าผมซื้อใน Shopee อ่าที่นอนตัวนี้นะฮะเขาก็จะมากับกล่องตัวนี้แต่ว่ากล่องเนี่ยก็แกะแล้วก็ใส่ไม่ได้เลยนะครับมันเป็นกล่องแบบคล้ายๆแพ็คตายเลยอะพอแกะมาปุ๊บก็แกะตายเลยไม่สามารถปิดได้แต่ว่ามันมากับถุงตัวนี้ครับพร้อมกับอุปกรณ์ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเวลามีรั่วซึมแล้วเราหาจุดเจอนะฮะเราสามารถใช้ได้เขาจะมีวิธีการใช้อยู่ถุงตัวนี้ก็ไว้สำหรับใส่ที่นอนตอนเอาลมออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้มันดีกว่า นะครับว่าใช้มันยังไงเอาลมออกไงเอาลมเข้ายังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับครับเพื่อนๆครับนี่ก็เป็นตอนแกะกล่องมามันจะเป็นลักษณะที่พับๆกันมาครับผมก็มาคลี่ให้มันเป็นที่นอนเป็นแบบนี้หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยก็จะมีปลั๊กปลั๊กอยู่ในช่องนี้ฮะอันตอนนี้ผมเสียบเรียบร้อยแล้วปลั๊กไฟก็ค่อนข้างยาวนะฮะประมาณสองเมตรได้หลังจากเสียบปลั๊กแล้วคุณแค่กดปุ่มมีอยู่สามระดับเดี๋ยวผมจะเริ่มไประดับที่หนึ่งก่อนละกันนะฮะลองดูครับแล้วก็อ๋อเดี๋ยวจับเวลาให้ฮะการสูบลมของมันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับต่อไปครับจะเป็นการกดเบอร์หนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจับเวลาไปด้วยนะครับระดับที่ความนุ่มระดับหนึ่งนะฮะของเจ้า Bestway Awayz Aire ตัวนี้นะครับโอเคฮะจับเวลาไปด้วย อ้าวนะครับก็อันนี้เป็นระดับที่หนึ่งนะฮะความนุ่มระดับที่หนึ่งเนี่ยครับใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทียี่สิบวินาทีกับอีก ศูนย์จุดเก้า โอเคฮะอันนี้เป็นระดับหนึ่งถ้าหนูว่าคุณนอนแล้วนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่พอใจมันยังแบบนิ่มไปมันยวบไปนะฮะกดไปเลยครับหมายเลขสอง ก็ประมาณแปดวินาทีครับตูบเข้ามาอีกนิดนึงนะอีกแปดวินาทีนะครับเป็นสองนาทียี่สิบแปดต่อมายังไม่พอใจมันยังยวบไปอยู่คุณสามารถปรับระดับได้อีกนะครับเป็นเบอร์ที่สามอ่าพร้อมแล้วไปกันเลย ก็เป็นสามสิบหกครับเพิ่มอีกมาประมาณแปดวิทีละแปดวิทีละแปดวิมันก็ปั๊มลมให้เรานะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นระดับที่แข็งที่สุดนะครับก็คือลำดับที่สามเลยครับต่อมาคุณเลิกนอนแล้วไปกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยก็อยากจะเก็บมันง่ายมากฮะรุ่นนี้เพียงแค่กดปุ่มนี้แต่จริงๆแล้วของ Bestway นะฮะก็จะมีอีกหลายๆรุ่นซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าก็ได้ยินมาว่าเอ้ยมันมีเตียงลักษณะแบบนี้เลยนะตาแบบนี้เลยแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่ามันไม่มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี้เป็นการปั๊มลมแล้วก็หยุดหยุดเองนะฮะเราก็เลือกเลือกเองเลยว่าขนาดไหนแต่อันนี้ก็ข้อดีของมันคือตัวนี้มันจะปั๊มลมให้อัตโนมัติอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปของผมอ่ะมันยุบอยู่แล้วแหละเพราะผมน้ำหนักหนึ่งร้อยโลภรรยาประมาณสี่สิบกว่าตีตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบที่นอนตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณ สามร้อยกิโลกรัมอ่าโอเคฮะก็ถือว่ารับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยต่อมาตอนเอาลมออกนะฮะตอนลมออกมันจะมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับมันมีอยู่ทั้งหมดสี่ปุ่มนั่นแหละเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเราต้องกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการใช้ลมออกเนี่ยใช้เวลาประมาณกี่วินาทีครับ อ้าวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยครับในการเอาลมออกนะฮะของที่นอน Bestway รุ่น Awayz Aire ตัวนี้ครับใช้เวลาไปทั้งหมดสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีแล้วก็อีกจุดแปดห้าใช้เวลาพอสมควรครับแต่ว่าเราเวลาเราเก็บของนะฮะเราก็ปล่อยมันไว้นะครับแล้วเราก็ไปเก็บอย่างอื่นที่นอนรุ่นนี้นะครับนอกจากปั๊มลมโดยตัวปั๊มลมอัตโนมัติแล้วนะครับก็จะมีตัวนี้ที่ปั๊มลมแบบแมนนวลนะฮะก็คือแกะออกมาแล้วก็สูบลมธรรมดาได้เผื่อเจ้าตัวนี้มีปัญหาอะไรนะครับก็ใช้ตัวนี้ได้ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับกับที่นอนตัวนี้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับพวกเราชาวแคมป์ฮะฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับในไอเทมต่อไปผมจะได้มีกำลังใจมาป้ายยาทุกคนครับนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากไว้ติดตามชมคลิปต่อๆไปละกันนะครับว่าจะมีสินค้าอะไรมานำเสนอมาป้ายยาทุกคนอีกนะฮะกับผมอาร์มครับจาก Channel เต็นท์เขย่าครับบ๊ายบายครับ